ความแตกต่างเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนโลกครับโลกเราเนี่ยนะมันจะดีขึ้นมันก็ต้องมีคนคิดแตกต่างในเรื่องของผมเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าผมก็ต้องหาข้อมูลใช่ไหมเรื่องเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องรูปร่างหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเรื่องความอ้วนเนี่ยก็บอกว่าไอ้องค์การอนามัยโลกเนี่ยนะที่ชื่อย่อว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาก็ระบุว่าโลกเราเนี่ยทั้งโลกเนี่ย เจ็ดแปดพันล้านคนเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคนที่มีปัญหาน้ำหนักตัวเกินมาตรฐานทีนี้ไอ้น้ำหนักตัวเกินมาตรฐานเนี่ยนะมันยังเป็นต้นเหตุที่จะทำให้เกิดโรคอีกหลายๆอย่างเช่นโรคหัวใจเบาหวานความดันโรคเข่าและก็โรคแก่ก่อนวัยเป็นต้นคนจำนวนมากเขาก็ต้องการลดความอ้วนกันด้วยเหตุผลที่ต่างๆกันไปบางคนก็ต้องการให้หุ่นสวยบางคนก็ต้องการให้สุขภาพดีขึ้นก็เลยพยายามที่จะลดความอ้วนเนี่ยด้วยวิธีการต่างๆไอ้ตัวอย่างเช่นการกินยาลดความอ้วนหรือยาระบายอันนี้คือคิดง่ายๆก็คือกินยาลดความอ้วนมันง่ายไปคลินิกก็ไปซื้อมาถ้ายากอีกนิดนึงก็คือการผ่าตัดกระเพาะอาหารเพราะเขาเชื่อกันว่ากระเพาะใหญ่เลยกินเยอะแล้วถ้าไปลดขนาดกระเพาะมันก็น่าจะกินน้อยลงอันนี้ผมบอกบอกว่ามันผิดนะครับแต่ว่ามีคนทำแล้วก็มีหลายโรงพยาบาลเนี่ยรับทำในการผ่าตัดเนี่ยนะมันก็แล้วแต่โรงพยาบาลว่าจะคิดแพงแค่ไหนแต่โดยเฉลี่ยแล้วประมาณสัก สามแสน บาทในการผ่าตัดเฉพาะแต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่าถ้าใช้วิธีนี้คุณจะต้องพึ่งหมอตลอดคุณจะต้องไปหาเขาเป็นระยะระยะและคุณจะต้องกินอาหารเสริมของเขาตลอดชีวิตอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะดูง่ายก็คือการอดอาหารมันยังมีวิธีอื่นๆอีกนะครับแต่ละวิธีมันทรมานเครียดเสียสุขภาพแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงเพราะฉะนั้นไอ้กาแฟ NatureGift เนี่ยคือกาแฟที่มันตอบโจทย์แก้ปัญหาพวกนี้ได้หนึ่งไม่ต้องอดอาหารแต่ควรควบคุมอาหารและออกกำลังกายบ้างข้อที่สองเนี่ยรสชาติอร่อยเพราะเป็นกาแฟยี่ห้อเดียวที่ได้รับเครื่องหมายเชลชวนชิมผมเข้าใจว่าทุกท่านก็คงจะเห็นเครื่องหมายเชลชวนชิมในร้านอาหารในยุคก่อนนะครับตอนนี้ก็เขาไม่ได้ออกเพิ่มก็เป็นกาแฟยี่ห้อเดียวที่รับเครื่องหมายเชลชวนชิมจากหม่อมถนัดศรีตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตั้งแต่หลังจากที่ไปออกงานที่เกษตรมาแล้วกาแฟ NatureGift เนี่ยยังทำให้สุขภาพดีขึ้นทำให้แก่ช้าลงทำให้หุ่นดีขึ้นผิวพรรณผ่องใสขึ้นและราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับอาหารเสริมลดความอ้วนอันนี้เป็นจดหมายของคุณรุ่งรัตน์ก็ส่งมาวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ อันนี้ก็จะหนึ่งเดือนหลังจากที่ผมเปิดโรงงาน ดี เค สอง หลังจากที่ผมมีอายุครบ หกสิบ ปีทีนี้เนื้อเนื้อหาในจดหมายเนี่ยเขาก็เขียนมาว่าเขาเคยมีน้ำหนักถึง เก้าสิบแปด กิโลและรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ารู้สึกว่าอายเวลาเข้าสังคมกับเพื่อนๆเวลาทำกิจกรรมก็ไม่มีความคล่องตัวตอนแรกเนี่ยลดน้ำหนักด้วยการอดอาหารดื่มเฉพาะน้ำกับส้มกับรับประทานส้มส่งผลให้ร่างกายเนี่ยไม่มีแรงสมองเบลอเป็นลมบ่อยวันหนึ่งเพื่อนแนะนำให้ลองกาแฟ NatureGift ดื่มหลังอาหารทุกมื้อและออกกำลังกายเป็นประจำน้ำหนักของเขาค่อยๆลดลงร่างกายค่อยๆแข็งแรงขึ้นสมองปลอดโปร่งขึ้นหน้าตาก็สดใสขึ้นอีกทั้งยังไม่ต้องพึ่งยาลดความอ้วนเหมือนคนอื่นแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีน้ำหนักเหลือแค่ห้าสิบเก้ากิโลโดยไม่ต้องอดอาหารนี่เป็นภาพนะครับคุณรุ่งรัตน์เนี่ยอ้วนมาตั้งแต่เด็กและตอนที่เป็นนักศึกษาด้านโภชนาการที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเนี่ยก็ยังอ้วนอยู่และมักจะเป็นลมเนี่ยเป็นประจำหลังจากดื่ม NatureGift ไปตามที่เพื่อนแนะนำก็กลายเป็นภาพนี้นะครับผิวพรรณดีขึ้นหน้าตาสดใสขึ้นแล้วก็รูปร่างก็ดีขึ้นอีกคนหนึ่งนะครับที่มาหาผมเนี่ยก็คือคุณสุภาพรหรือว่าน้องอุน้องอุเนี่ยมาหาผมเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยรูปร่างที่ดูดีแล้วก็น้ำหนักแค่ห้าสิบแปดแล้วก็เขาก็เล่าว่าเขาเคยมีน้ำหนักถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกิโลผมก็ไม่เชื่อเขานะเลยขอดูบัตรประชาชนปรากฏว่าบัตรประชาชนเนี่ยวันที่เขามาหาผมเนี่ยน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบัตรประชาชนยังไม่หมดอายุมันหมดอายุวันที่สิบกันยาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วเขาก็ส่งรูปมาให้ผมดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยรูปนี้แล้วมาหาผมกุมภาห้าสี่ลดเหลือห้าสิบแปดที่มาหาผมเนี่ยนะเพราะว่าเรามีกิจกรรมพาลูกค้าไปเที่ยวสิงคโปร์เพราะฉะนั้นคนที่มีผลการดื่มที่ดีให้ส่งเรื่องราวเข้ามาเพื่อให้เรามีความมั่นใจว่าสินค้าเราดีจริงน้องอู้ก็เป็นหนึ่งในทีมที่ผมพาเขาไปเที่ยวสิงคโปร์ยุคนั้นน่าจะเก้าสิบที่นั่งนะครับทำไมที่มาที่ไปที่เขาได้มีโอกาสดื่ม NatureGift ก็เธอก็เล่าให้ฟังว่าตอนเด็กเนี่ยก็ชอบกินที่กินเนี่ยก็เพราะว่าหิวบ่อยทีนี้พอน้ำหนักขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสิบกิโลเนี่ยก็เลยไปซื้อยาลดน้ำหนักมาจากคลินิกก็เลยทำแต่ว่ามันทำให้หน้ามืดเป็นลมบ่อยก็เลยหยุดยาแต่พอหยุดยาน้ำหนักก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกิโลตอนนั้นเนี่ยนะขาก็ไม่มีแรงเดินแทบไม่ไหวตัวใหญ่ไม่อยากไปไหนเพราะอายมากเวลาไปยืนหน้าร้านขายเสื้อผ้าคนขายก็บอกว่าไม่มีไซส์น้องนะแล้วเวลาจะขึ้นรถสำล้อกลับบ้านเนี่ยคือน้องอู้เนี่ยเป็นคนบ้านไผ่อยู่จังหวัดขอนแก่นสำล้อคือสำล้อถีบเวลาจะขึ้นรถสำล้อคนถีบคนขายเออคนที่ขับสำล้อก็จะบอกว่าขอเงินเพิ่มสามหรือสี่เท่าเวลาไปสมัครงานก็เจอคำพูดที่แทงใจก็คือว่าที่นี่ไม่มีอ้อยให้กินนะไอ้แบบเนี้ยพอมันโดนบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะมันไร้ค่าแล้วก็เสียใจคิดว่าเป็นส่วนเกินของสังคมก็เลยคิดอยากจะฆ่าตัวตายอันนี้โชคดีว่าช่วงนั้นเนี่ยเรามีโฆษณากาแฟในทีวีคุณแม่เขาเห็นก็เลยบอกลองกาแฟ NatureGift ดูแล้วในที่สุดเนี่ยเขาก็ดื่มกาแฟจนกระทั่งน้ำหนักลดลงเหลือห้าสิบแปดรูปร่างเปลี่ยนหน้าตาก็สวยขึ้นก็มีคนมาจีบเยอะขึ้นผมก็อยากจะให้ดูกระบวนการผลิตกาแฟสักสองนาทีก่อนนะครับ
เรามีความสุขที่เห็นผู้หญิงมั่นใจ ลองกาแฟ NatureGift